สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แล้วก็อยู่กับ MiniWorld Block Art กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตใหม่ เนาะนอนทำไมเนี่ยลุกขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งใช้สิ อุ้ย
เฮ้ยออกมา
ฆ่ามัน วันนี้เราเราจะมีรีจะมารีวิว สิ่งที่เรียกว่าผลปีศาจผลแมกมาและดาบซังไดคิเทสึที่โซโลใช้นะครับทุกคน มันเป็นอะไรที่ epic มากเลย อุ้ย แล้วข้อมูลสำหรับอัปเดตหน้านะครับ ก็คือดาบโยรุ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ขึ้นรูปให้ดูครับ โอเค เรามาดูครับผลแมกมา อเล็กใช้ผลแมกมาสิ ผลแมกมาจะมีเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๊บจะมีสาม skill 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 แรก skill สอง แล้วก็ skill สุดท้าย
มาของคนมากๆหรอ
แกลองใช้ skill แรก
อ้าวอ๋อยังไม่เปิดอยู่เลย
skill แรก skill แรก skill แรกครับ skill แรก skill หมัดเดียวอะ เออ อย่างนั้นแหละ skill แรกเป็นการไปครับเป็นลาวาทางตรง ถ้าเกิดเราโดนเนี่ย มีตายอะ เอื้อ เอื้อ จะตายแล้ว เอื้อ เอื้อ โอ้โห โคตรแรง ถ้าเกิดโดนทีนี่มีหลบมีตายอะ มีสลบมีตายเลย skill ที่สองนะครับ อเล็ก skill สอง
อ่า skill สองเหรอกูจะ
เอื้อ อืม skill ที่สอง
มา
skill ที่สองปุ๊บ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 
เอ้ยโฟกัสหนีนั่นออกไปหน่อยดิ
โอเค ก่อกวนงั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเห็นไหมน่ะ
อันไหนวะ เชิญออกจากห้อง นี่เนี่ย ออกไปซะ
มา skill สอง
skill สอง skill สอง จะเป็นเป็นการปล่อยแมกมาไปรัวๆซึ่งทำ damage แรง แต่ตอนนี้เลือดผมรีนะฮะ รีเร็วกว่าปกติเพราะใช้ผลแมกมา อ่า skill สุดท้าย
โอ้ย
จะเป็นการยิงแมกมาขึ้นไปบนฟ้านะฮะ แล้วพอมันตกลงมามันก็จะลงมาแบบดิจิตอล
แหลกมากเลย skill นี้
โอ้โห แหลกมาก แหลก โอ้ย โอ้ย ใครมันใช้ผลน้ำแข็งวะ โคตรแหลกเลย เดินออกซะเลย ใช้ผลน้ำแข็งทำไม เดินออกจากห้องไปเลย ใช้ผลน้ำแข็งทำไมเนี่ย โคตรแหลกเลย เอาใหม่อเล็ก skill สุดท้าย ปึ๊บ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 ยิงขึ้นไปบนฟ้า แล้วเราถอยออกมาดีกว่า ไม่งั้นเราโดนแน่ๆ โดนแล้วแบบโคตรแหลก
คุณ
โอ้โห ยังแหลกเลย เวลาตกลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้
มันเข้าห้
ตุ๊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 โคตรรัว ถ้าเกิดใช้สองคน นะ รู้ไหมครับทุกคนทำไมผมต้องเตะออกครับ เพราะว่า มันค่อนข้างก่อกวนอะเนาะใช้ผลอื่นแล้วก็ มันทำให้แหลกอะพูดง่ายๆ เอาละครับผลแมกมาก็จบไปแล้วนะรอเหลือแค่ดาบซังไดคิเทสึ ซังไดนะฮะ ดาบซังไดคิเทสึ
อันปล่อยไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วย
เออเข้าห้องมาอีกแล้ว นี่ออกไปซะ มาเล็กแกลองถือโมเดลขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูโมเดลก่อนเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้เนาะ ยาวๆอย่างเงี้ยเลยเป็นดาบอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย อืม ส่วน skill มันเนี่ยจะเป็นการใช้ระยะกลางเนาะอะไร เนี่ยอันนี้ดาบวาโดอันนี้ก็ซังได ลองแบบใช้ใช้ skill ดาบวาโดให้ดูดิ ดาบวาโดก่อน
ใช่ไหมโอเคได้
วาโดมันก็จะ skill กว้างอยู่พอสมควร โอ้ยังแหลกเลย โอ้ยแล้วมาติดอะไรในนี้วะเนี่ย มาแล้วมาดู แกบอกน้องแกซิว่าอย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้
เข้ามาอีก
อืมแกก็โทรเอ้ยเดินไปหาน้องแกหน่อย โอเคเรามาดูซังไดคิเทสึนะ ก็จะเป็นโมเดลประมาณนี้เนาะอเล็กถือถือโมเดล ถือไว้ถือไว้ดังนั้นเขาจะดู เป็นอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ เป็นแท่งนี้ skill มันเป็นการโจมตีระยะกลาง เป็นการโจมตีระยะกลางนะอเล็กลองใช้สิ อืมก็จะพุ่งไปฟันอย่างนี้ เป็น skill ที่ใช้ในระยะกลางแล้วก็เป็นใช้ใช้สำหรับพุ่งหนีได้แล้วก็ใช้พุ่งเข้าไปโจมตีได้ มัน combo ได้นะถ้าเกิดฟันไม่โดน ฟันไม่โดนปุ๊บแล้วก็รีบไปตี อะไรประมาณนั้น โอ้ยแหลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีแรงอะเนี่ยเกือบตาย เอ้ยเกือบโดน <laughs> เอาละครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บายนะ ว้าวไปเล่น ไปเล่นผจญภัยต่อละ เล่นเอาชีวิตรอด นี่ นี่โคตรเท่ skill แรก ขอโดนลาวาเผาตายแป๊บ เออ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 จะตายแล้ว โอ้โคตรแรงเลยเออ เออพอเถอะ นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้านะรอโยรุ โยรุที่อัปเดตใหม่ พร้อมกับความเทพของผม วันนี้ครับก็ลาไปก่อนกับร่างไฟของแมกมานะครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่บ๊ายบายเจอกัน